เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไป craft ชุดแฟชั่นสวยๆ ฟรี และสามารถได้รับ status ตัวละครไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งจะมีวิธีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่มาเล่นเกม summoners War Chronicles แล้วยังไม่ได้กรอกโค้ด Zakkanis เพื่อรับสกอร์ส้มเจ็ดใบไปสุ่มกาชาฟรีๆก็อย่าลืมที่จะกรอกโค้ด Zakkanis ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup สำหรับในส่วนของชุดแฟชั่นในตัวเกมนะครับสำหรับสายฟรีกับหรือว่าสายเติมน้อยครับเราไม่สามารถที่จะไปซื้อแฟชั่นในรูปแบบของร้านค้ามาได้นะครับเพราะในแฟชั่นในร้านค้ามันจะมีแฟชั่นตามกิจกรรมตามอัปเดตนู่นนี่นั่นซึ่งราคามันค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร แล้วสายฟรีสายเติมน้อยอย่างเราเนี่ยสามารถหาชุดแฟชั่นได้จากไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไป craft นะอันดับแรกเลยครับก่อนที่เราจะไปทำการ craft ชุดแฟชั่นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการเลือกชุดแฟชั่นที่เพื่อนๆต้องการกันก่อนนะครับกดไปที่สามขีดด้านขวาบนนะครับไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆไปที่คำว่าห้องเสื้อนะครับซึ่งชุดแฟชั่นแต่ละชุดนะครับเวลาก็เราอ่ะใส่ครบเซตแล้วนะครับเราจะได้รับเอฟเฟกต์ชุดแต่ส่วนใหญ่อ่ะเราไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเอฟเฟกต์หรอกนะครับว่าต่อให้เอฟเฟกต์มันดีขนาดไหนเน้นความสวยงามดีกว่าครับยิ่งสวยยิ่งทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้นก็เป็นการแบบความชอบแหละเอาง่ายๆก็สามารถเลือกดูได้นะครับมันจะมีตั้งแต่พื้นฟ้านะครับแล้วก็พื้นม่วงเนาะซึ่งไอ้พวกพื้นม่วงเนี่ยจะได้รับจากการลงพวกดันแมงมุมดันพวกต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ดูนะครับว่าเราสามารถหาได้จากดันไหนบ้างก่อนอันดับแรกครับเราต้องดูก่อนว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบชุดแฟชั่นชุดไหนนะครับเพื่อนๆจะใส่เป็นยกเซตเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราใส่ยกเซตเนี่ยเราจะได้ monster เวทมนต์เนี่ยไอ้ monster นักเวทเนี่ย เอ ที เค บวกอีกสามสิบห้านะครับถ้าใส่ครบเซตไอ้นี่คือจะเป็นเอฟเฟกต์แต่ถ้าใครว่าไม่ไม่ได้กะว่าจะได้ใส่ครบนะครับก็ใส่แค่ใส่ส่วนหัวใส่ส่วนชุดเนี่ยเอาผมนี่มาเอาชุดนี้มาเอาเอาหลังตัวนี้มาอะไรเงี้ยสามารถใส่วิธีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคือเน้นความสวยงามไปเนาะมันไม่ได้แบบว่าต้อง fix นะครับเพราะ Attack สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าเราต้องการชุดแบบไหนส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเออชุดนี้สวยแล้วเราก็มาดูนะครับว่าสิ่งที่เราต้องใช้เราจะใช้อะไรบ้างหลักๆครับสิ่งที่ผมจะต้องการจากตรงนี้นะครับนั่นคือหัวกับเสื้อนะครับแล้วเราก็มาดูนะครับว่าวัตถุดิบที่ต้องการคืออะไรอันดับแรกครับวัตถุดิบหลักก็คืออัญมณีสีแดงของวิต้าและทาวซึ่งอัญมณีนี้นะครับจะ drop จากคุกสายหมอกเท่านั้นนะครับต้องการทั้งหมดแปดชิ้นนะครับรวมกับหัวก็เป็นทั้งหมดสิบชิ้นซึ่งมันยากมากๆนะครับแล้วสำหรับ rate การ drop นะครับก็ขยับไปดูชุดที่หาง่ายอันนี้จะเป็นชุดที่ drop ในปราสาทเงาขาวที่จะเข้าวันพฤหัสนี้เนาะก็จะมีไล่ตามระดับเอาเป็นชุดง่ายๆต้นๆก็ได้ครับชุดพวกนี้อันนี้สามารถ craft ได้ง่ายเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการชุดอะไร ต่อไปครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องใช้นะครับ อันดับแรกคือวัตถุดิบหลักของชุด อย่างที่สองแก่นเวทมนต์และอย่างที่สามครับขดด้าย ในส่วนของวัตถุดิบหลักของชุดนะครับ เพื่อนๆสามารถได้รับจากการลงวิธีการเติบโตไปได้นะครับ เพราะว่าชุดเหล่านั้นนะครับจะอยู่ในวิธีการผจญภัย การผจญภัยของเรานะครับสำหรับใครที่ฟาร์ม rune เอส พี บ่อยๆนะครับ คุณจะเห็นวัตถุดิบพวกนี้นะครับ คุ้นๆกันไหมฮะ เนี่ยไอ้พวกวัตถุดิบนี้นะครับ เราจะใช้ในการ craft ชุดแฟชั่นของเราได้นะครับ แม้กระทั่งพวกลมหายใจแห่งผืนดินนะครับ ความเดือดดาลพวกเนี้ย ใช้ทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆชอบชุดชุดแมงมุมนะครับ ก็ใช้ตรงส่วนนี้ไป ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบครับ ก็ลองหาดูอันที่ชุดที่เพื่อนๆชอบก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้หลักๆเราจะฟาร์มอยู่สองอันนี้เป็นหลักเนาะ และสุดท้ายครับจะเป็นถ้ำลาวา นี่อันนี้ก็จะได้อีกชุดหนึ่งกันไอ้นี่ผมชอบชุดของถ้ำลาวานะ ค่อนข้างที่จะสวย เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวหน้าผมน่าจะไล่ดันพลังแล้วก็ดันด่านแล้วก็ไปฟาร์มตัวเนี้ยเอามา craft ชุดนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบหลักของชุดนะครับ step ต่อไปนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือการหาวัตถุดิบในการสร้าง อันดับแรกเลยนั่นก็คือแก่นเวทมนต์ แก่นเวทมนต์ครับสามารถได้รับ สองถึงสาม วิธีหลักๆนะครับ อันดับแรกนั่นก็คือเพื่อนๆฟาร์มโดยการตี monster ใน map ไม่ว่า map ไหนก็ตาม ถ้าจะตีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆกดขึ้นมาไปที่สมุดนะครับ แล้วก็ไปที่สัตว์ประหลาดเนาะ จากนั้นครับไอแก่นเวทมนต์ครับ drop จากมอนทุกตัวในเกมอยู่แล้ว เราจะตีตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดแนะนำว่าเลือกมอนที่เราจะได้ของรางวัลไปด้วยนะครับ เช่นมอนตัวนี้กอบลินป่า ถ้าผมตีนะครับร้อยตัวผมจะได้ scroll ส้มหนึ่งใบนะครับการูด้าตีได้ของรางวัลเนี่ยพวกเนี้ยเราก็เลือกดูนะครับว่าตัวไหนเราตีแล้วเราจะได้ของอะไรบ้างนะครับ เอาตัวที่เรายังไม่เคยตีเนาะตีเอาของ เพราะเวลาเราตีมอนพวกเนี้ยโอกาส drop แก่นเวทมนต์ก็จะมีทุกตัวอยู่แล้วนะครับ แถมเรายังได้ของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมไปด้วย ดีกว่าปล่อยบอทเสียเวลาทิ้งไว้แบบไม่เกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งในจุดนี้ผมก็ทำการปล่อยเดิน quest เนาะในแบบนี้นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมตีครบร้อยตัวนะครับ ผมจะได้คัมภีร์เวทมนต์หนึ่งใบนะครับ โอ้โห โคตรดีนะครับ scroll ส้มนั่นแหละนะฮะ อันนี้สำหรับการหา แก่นเวทมนต์ step ที่หนึ่ง step ต่อมานะครับ นั่นก็คือ step ที่สอง step ที่สองของเรานะครับเพื่อนๆจะเป็นการซื้อในศูนย์แลกเปลี่ยน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยมันข้อดีคือกระชับเวลาของเรา แต่ข้อเสียคือราคามันอาจจะสวิงไม่แน่นอนเนาะ แล้วแต่ช่วงนะครับ บางช่วงก็ถูก บางช่วงก็แพงนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีแกนเวทมนต์ไว้ขายเนาะ ตอนนี้คนขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราสามารถเลือกซื้อในของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด แล้วก็ของเซิร์ฟเวอร์ของเราก็ได้เหมือนกัน ต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับผม ยี่สิบ เศษนะครับ ถ้าอยากประหยัดเวลาก็ใช้วิธีนี้ในการซื้อไปได้นะครับผมเนาะสำหรับวิธีการซื้อของแก่นเวทมนต์นะฮะ step ต่อมาเมื่อเราได้แกนเวทมนต์แล้ว สิ่งที่เราต้องใช้ระดับต่อไปก็คือด้ายนะครับ ขดด้ายสามารถได้รับจากจุดไหนกันบ้าง หลักๆคือ สาม อย่างคืออันดับแรกครับ ขดด้ายได้รับจากการแลกในร้านค้า arena แลกในร้านค้านะครับของการกวาดล้างนะครับ เลื่อนลงไปขวาสุดนะครับ มันจะมีคำว่าอุปกรณ์ใช้ทั้งหมด ห้าร้อย แต้มต่อการแลกหนึ่งชิ้น ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นขดด้ายระดับสีม่วงเนาะ ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากจะได้ถูกกว่านี้ เพื่อนๆสามารถไปซื้อในตลาดเหมือนกันนะครับ ตามเมื่อกี้เลยนะฮะคลิกเข้าไป จากนั้นไปที่ขายสินค้าหรือไปที่สินค้านะครับ แล้วก็ไปที่วัตถุดิบนะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างเนาะ เลื่อนลงมา มันจะมีขายอยู่นะครับ นี่นี่จะเป็นชิ้นนี้นะครับ ขายหนึ่งชิ้นในราคา สองพั พันสามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าคิดว่ามี ราฮิลเยอะก็สามารถมาซื้อไปได้นะครับ หรือว่าใครจะฟาร์มเพื่อขายเพื่อเอาราฮิลไปในตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ fix เนาะ เพื่อนๆสามารถทำด้วยวิธีนี้กันไปได้เหมือนกันนะครับ และอย่างสุดท้ายครับจะอยู่ในส่วนของทักษะอาชีพ ในส่วนของทักษะอาชีพครับ มันจะมีทักษะหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถนำมาสร้างไปได้นะครับ นั่นก็คือทักษะของการแปรรูปนะครับ แต่เพื่อนๆต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆต้องดันทักษะแปรรูปไปถึงเลเวลหกกันก่อนนะ ถึงเพื่อนๆจะสามารถสร้างขดได้นี้นะครับ สร้างขึ้นมาได้ แล้ววัตถุดิบในการสร้างขดได้ผมบอกเลยครับว่าหาง่ายมากๆนะครับ พวกเนี้ยเราไปสามารถไปฟาร์มจากเนี่ยรวบรวมจากแหล่งเพาะปลูกใบ clover สี่แฉกเนี่ยหญ้าใบเศษเดี๋ยวโอ้โห ง่ายครับ เพื่อนๆสามารถ craft เนี่ยไว้ขายไว้ใช้เองอ่ะได้แบบเหลือเลยนะสำหรับใครที่คิดว่าแบบอืม ไม่อยากซื้อนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดแถมหาราฮิลไว้ขายได้อีกด้วยนะครับ แล้วว่าไว้ซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบในอนาคตสำหรับใครที่อยากจะกระชับเวลาในส่วนนี้นะครับ ก็สามารถดันเลเวลการ craft การเพาะปลูกพวกนี้ค่อนข้างที่สำคัญมากๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะมีวัตถุดิบหลักในการสร้างชุดแฟชั่นสวยๆงามๆตามที่เพื่อนๆต้องการกันแล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่แบบว่าไม่อยากสร้างชุดนะครับ สามารถใช้แต้มจากการลงหอนะเว้ยทุกคน หอวันเนี้ยคุณไปที่ร้านค้านะครับ ก็จะมีชุดแฟชั่นขายให้เพื่อนๆนะครับ ชุดละ หกหมื่น นะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาครับนะครับ ก็สามารถเอามาซื้อได้นะครับ ผมก็ซื้อมาใช้เหมือนกัน ใช้เพื่อความสวยงาม โอ้โห เปลี่ยนชุดบ้างนะครับ ใส่ชุดบ่อยๆมันก็น่าเบื่อเนาะ เปลี่ยนชุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการสร้างและการหาชุดแฟชั่นฟรีสำหรับคนที่แบบว่าเติมน้อยหรือว่าไม่อยากเติมเลยนะครับโอเค ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ